วิทย์ในที่นี้คือมีวิทย์น้ำวิทยาศาสตร์ วิทย์พื้นวิทย์อะไรดีอะ ฮะ นี่เราเอาผึกโซเดียมไฮดรอกไซด์มา วันนี้จะขอทดสอบการนำไฟฟ้าดังนั้นโซเดียมไฮดรอกไซด์ตัวเนี้ย เราก็จะทำไมคะ นี่เอาออกมาฝ่าจะมาถึงห้องแลบก็พอดี โซเดียมไฮดรอกไซด์ตัวนี้ก็เลย เจอกับอากาศแป๊บเดียวหลอมแล้วนักเรียน สิ่งที่นักเรียนเห็นเนี่ยหลอม หลอมละลาย เวลาเวลาคนก็บอกว่าเป็นไงคะอุ้ยหัวใจหลอมละลาย นักเรียนอย่าเที่ยวไปเชื่อนะมันไม่ถึงขั้นนี้หรอกใช่ปะ เชื่อไม่ได้เราเชื่อใครไม่ได้ต้องเชื่อตัวเองเป็นผลึกค่ะผลึกสีขาวเดี๋ยวจะตักใส่หลอดให้ดูนะคะ ตอนนี้จดให้เสร็จเดี๋ยวคุณครูไปที่การทดลองนักเรียนก็ไม่ได้จดจะไม่เจอสไลด์แล้ว เจอการทดลองของครูจิบ เอาที่ที่บนนี้ดีไหม ให้ดูผลึกก่อน เอาละ โซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นสารที่นักเรียนถ้าใช้นะคะทุกคนเลยจะต้องรีบปิด รีบปิดภาชนะ เปิดแล้วรีบปิด ไม่งั้นก็เป็นน้ำหมด จะทำปฏิกิริยาหลอมละลายกับไอน้ำในอากาศอย่างรวดเร็ว มันจะดูดความชื้นได้ดีมากๆแต่ถามว่าแล้วที่มันหลอมอ่ะแล้วคุณครูยังใช้ได้ไหมใช้ได้แต่เวลาเราชั่งน้ำหนักลำบากไหมล่ะ ลำบากนะ เอาละ ในการทดลองตัวนี้จะบอกกับนักเรียนว่าในสิ่งที่คุณครูจะหา ทั้งมวลและปริมาตรนะคะทั้งมวลและปริมาตรจะเป็นค่าประมาณการเนื่องจากอย่างนี้ทำไมคะ หามวลหาปริมาตรค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะทำไมเอ่ยยากแล้ว เนื่องจากมันหลอมละลายแล้วเราก็ไม่ต้องชั่งให้มันทำไมแล้ว เสียเวลาและประมาณการแล้วทดสอบการนำไฟฟ้า แต่เมื่อกี้เพื่อนบอกทำไมบอกค่าไป บอกค่าไปว่ามันสามารถละลายน้ำได้ที่กี่กรัมเดี๋ยวจะให้เพื่อนบอกอีกครั้งหนึ่งข้อมูลอยู่ไหนเอ่ยไหนดูซิที่สืบค้นมาอยู่ไหนคะตารางมีไหม เขียนมาหรือไงคะ จดบันทึกมาใช่ไหมคะไหนแผ่นนั้นอยู่ไหนคะ สามารถวิชวลจับได้ไหมคะ ไหนมาให้คุณครูดูซิ นี่คืองานสืบค้นของเพื่อนซึ่งทำจริงๆเวลาสั่งครั้งเดียวต้องรู้เรื่อง เอาละเดี๋ยวเราจะขึ้นด้วยวิชวลให้แต่ตอนนี้ ดูที่หลอดการทดลองไปก่อน เวลาทำการทดลองปุ๊บเนี่ยให้สัมผัสหลอด เมื่อกี้เราใช้โซดาไฟแล้วเอาน้ำลงไป น้ำเย็นไหม น้ำอ่ะตอนนี้เย็นหน้าหนาวด้วยใช่ป่ะ อยู่ในห้องแอร์ด้วยเอาละคุณครูให้นักเรียนสัมผัสอ่ายื่นมือมา จับดูเป็นไง ร้อน อ่ะร้อน ไอ้นี่ไม่ดีหรือเปล่ามีไข้หรือเปล่าคะวันนี้ วันนี้ขับถ่ายดีป่ะ ขับถ่ายสะดวกป่ะคะอ่ะ สัมผัสดิ ไม่ต้องหรอกนักเรียนคุณครูพอละคุณครูจะให้กล้องจับแล้วนักเรียนคิดดูสิมีอะไรที่หลอด เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวไปทางดูนะคะ ห้องสามวันนี้มีความสุขมากเลยยิ้มตลอดจับจับข้างบนขึ้นไปเลยอ่า มีไอน้ำจับข้างหลอดเห็นไหมคะ แสดงว่า มันข้างล่างสารเคมีมันเป็นไง มีความสุขมากแต่จริงๆวันนี้ห้องสามก็เรียนอย่างน่ารักนะ ไม่ใช่อะไรหรอกเมื่อคืนได้ได้ลอยกระทงมา <laughs> ถ้าไม่ได้ลอยกระทงวันนี้คงจะหน้างอ ลอยในโอ่ง <laughs> ค่ะนักเรียนคะตอนนี้โซดาไฟละลายหมดแล้ว และก็ มันมี อุณหภูมิก็คือสัมผัสจากหลอดร้อน เวลาทำการทดลอง ให้นักเรียน ทำไมคะ ให้นักเรียนลองจับดู แล้วเมื่อกี้คุณครูบอกว่าไงเวลาเช็คหลอดหรือทำลายให้ปลายหลอดมันพุ่งไป ข้างนอกตัว วงเล็บไม่ใช่หน้าเพื่อน นะเจอ นี่คือว่าเวลาเขาเขย่าสารเนี่ยก็นั่งกันเป็นวงไงทีนี้เขาไม่หาช่องว่างระหว่างคนเพื่อนข้างๆเลยอ่ะมันจะมีช่องว่างระหว่างหัวไหล่ให้มันพุ่งตรงไปประมาณนั้นนี่เขาเล่นหันมาทางหน้าเลยทำไมคะมีวันหนึ่งมันก็พุ่งใส่หน้ามันก็จะลำบาก แต่ทีนี้สารตัวนี้ไม่ปะทุก็ไม่เป็นไรนะโอเคอุ่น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 แบบร้อนเลยเอาละคุณครูจะตั้งรวมแล้ว ตั้งรวมแล้วนะคะทีนี้สิ่งที่เจอนี้ นะ หลอดนี้ copper sulfate copper sulfate นำกระแสไฟฟ้าไหม นำ เกลือแกง นำเกลือแกงก็นำทีนี้หลอดสุดท้าย โซดาไฟ นำไม่นำ เครื่องมือหากินคุณครูมา เครื่องมือเครื่องมือตรวจวัดกระแสไฟฟ้ามาเลยส่งมาเลย มา เครื่องมือหากินเรามา นักเรียนคะจะบอกว่าถ้านักเรียนจัดแลบเนี่ย สิ่งที่จะต้องบอกกับนักเรียนอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสมมุติว่านักเรียนซื้อซื้อถ่านมาใหม่ถ่านไฟฉายเนี่ยซื้อมาใหม่ ใส่ถูก ขั้วบวกขั้วลบถูกหมดเลย พอจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะสอนให้นักเรียนเป็นนักวิทยาศาสตร์ต้องรู้จักสังเกตตรวจสอบให้ชัดเจนก่อนจึงนำมาใช้งานเสียบ ต่อวงจรไฟฟ้าเข้าเรียบร้อยแล้ว ไฟแค่เนี้ยไฟแค่ไม่กี่โวลต์กี่โวลต์เนี่ย หกโวลต์ไม่ต้องไปกลัวจับได้ไหมให้จับเอาจับไหม ไม่กล้ามันจะจับมันจะเป็นอะไรถ้านักเรียนจับปุ๊บเนี่ยสัมผัสปุ๊บ ไม่ช็อตไม่ดูดไม่กลัวมากเลยเนี่ย <laughs> จริงๆนักเรียนทำไมคะดูแล้วอ่าติดใช้ได้ถ้าหากว่า แตะแล้วก็ไม่ติด ลังถ่านต้องมีปัญหาไอ้ ไอ้เนี่ยไอ้ปลั๊กเนี่ยต้องมีปัญหาแน่เลยก็หาใหม่ เข้าใจไหมคะเวลาจัดแลบเองอ่ะต้องสังเกตไม่ใช่เจาะจะจะทำการทดลองแล้วอุ๊ยแล้วมันพังตรงไหนอันนี้คือปัญหานะเฮ้ยแล้วมันไม่ดีที่นี่เหรออันนี้เขาใหม่แกะกล่องนะ เอานะไปแหละ ไปที่หลอดโซดา โซดาไฟนะมาที่ อ่าจับยาวไปที่หลอดไฟมันยังไม่แตะนะเนี่ย ยังไม่ได้จุ่มในสารเราจะอยู่ที่หลอดไฟอย่างเดียวโอเค นักเรียนจะเห็นว่าคุณครูวิทยาศาสตร์นี่เล็บเล็บไม่ได้ไว้ไม่มีสีสันเล็บเลยไม่สวยเลยนักเรียนต่อไปถ้าเป็นนักวิทย์ก็ต้องเป็นอย่างคุณครูนี่แหละขี้เล็บก็ต้องตัดออกเขี่ยออกให้หมด อ่ะนะต่อ อ่ะคุณครูจะจุ่มและจุ่มและ นี้สัมผัสสารและนำไฟฟ้า นะคะ โอเค โซดาไฟก็นำไฟฟ้า มันแตกตัวนะให้ไอออนบวกไอออนลบ โซดาไฟโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะโซเดียมไฮดรอกไซด์เอาละเดี๋ยวเราจะไปที่อ่ะพอแล้วนะการทดลองที่ หกจุดสอง ก็จะจบลงเพียงเท่านี้ ส่วนดินประสิวขออนุญาตใช้ข้อมูลจากตารางเมื่อสักครู่นี้ฮะ พอดี ดินประสิวของเรากลายเป็นไม่เป็นประสิวไม่เป็นสิวมันเป็นฝ้าฉิบ มุกเยอะนะ <laughs> นะ รู้เรื่องรู้เรื่องอปิดฝาขวดน้ำ จบล้างล้างเครื่องมือทุกครั้งนะคะที่ใช้ แล้วก็นักเรียนคะ สิ่งสำคัญก็คือ เครื่องมือเนี่ย เวลาใช้ทำการทดลองต้องมีกระดาษขาว กระดาษขาววันนี้คุณครูจัดกิจกรรมมามากมายหลายกิจกรรมจะบอกว่าทุกตะกร้าที่จัดไม่ใช่จัดแล้วก็ไม่รู้คืออะไร เขียนป้ายใส่มาด้วยว่ามันคือกิจกรรมที่เท่าไหร่ถ้านักเรียนจัดแลบโตขึ้นก็ต้องทำอย่างนี้นะคะ อืมรู้เรื่อง ดีมากทำมาหากินได้ เอาละ เมื่อกี้เราไปที่ วิชวลเราไปที่วิชวลดีกว่าเดี๋ยวคุณครูจะอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวจะให้ตัวใหญ่ๆให้และเป็นสไลด์แบบเลื่อน ไม่มีที่ไหนอะสไลด์แบบเลื่อนมีของวิชาคุณครูคนเดียวแหละ อ่าของดีของดีต้องมีวิชาเดียว อะจุลสีก่อน นักเรียนจด